สวัสดีครับผมบิ๊กไบค์ สายลำนะครับเจ้าของเพลงกะฮักคือเก่านะครับถ้าถามว่า ในเรื่องการคบแฟนนะครับผมอยากคบที่ นิสัยหรือหน้าตานะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับตัวผมเองนะครับผมต้องคบคนที่นิสัยแน่นอนนะครับสำหรับหน้าตาที่ผมคิดว่าเป็นองค์ประกอบรองเพราะว่าถ้าถามว่าชอบจริงๆชอบไหมความสวยแมนอยู่แล้วครับผมมักผู้หญิงสวยแต่ว่าในเรื่องของนิสัยก็ต้องดีพอเราต้องมองในจุดของนิสัยไปก่อนนะครับผมชอบผู้หญิงสวยแต่นิสัยดีนะครับ เอาก็ได้ไลค์กันแล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากไปติดตามน้ำกันแล้วกันนะครับผลงานเพลงกะฮักคือเก่าและกับผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้ครับผมบาย